3 เทคนิคลดไขมันแบบง่ายๆ แถมกล้ามเนื้อแข็งแรงสำหรับรุ่นใหญ่วัย 40 อัพ พี่กุ้งลดได้ 17 โลในวัยเลข 5 และก็เคยมีความเชื่อว่าเราอ้วนเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กินเยอะ ก็เลยพยายามที่จะออกกำลังกายแล้วก็กินให้น้อยๆ แต่ปรากฏก็ยังอ้วนอยู่ จนกระทั่งได้มาศึกษาแล้วก็ลงมือทำด้วยความเข้าใจร่างกายก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอ้วนนะคะเพราะเรากินสารอาหารน้อยเกินไป เราอ้วนเพราะว่าเราอะไม่รู้จักวิธีการเอาไขมันมาใช้ แต่พอเรารู้เรากินสารอาหารให้ครบ และรู้วิธีการเอาไขมันมาใช้ กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น เราเลยมีหุ่นดีสุขภาพดีได้แบบยั่งยืนค่ะ ข้อแรกเลยเป็นเรื่องของการทำ IF คือการกินเป็นมื้อและหยุดกินเป็นช่วงๆ ช่วงของการหยุดกินที่เรียกว่า fast ค่ะ ช่วงนี้ถ้าเราหยุดกินเกิน 12 ชั่วโมงขึ้นไป ร่างกายจะไปเอาไขมันที่สะสมมาใช้เป็นพลังงาน เราสามารถที่จะลดไขมันได้ และในช่วงของการกินหรือที่เรียกว่า feed ค่ะ ช่วงนี้ถ้าเรากินสารอาหารที่ร่างกายต้องการอย่างเพียงพอรวมไปถึงน้ำด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราอิ่มนาน ร่างกายไม่เครียด และสารอาหารเหล่านี้จะเป็นวัตถุดิบค่ะ ในการเข้าไปซ่อมแซมร่างกายแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อต่างๆค่ะ
ข้อ 2
การขยับร่างกายหรือการออกกำลังกาย
ร่างกายเราเนี่ยเก็บพลังงานไว้2ส่วนค่ะ เก็บคาร์บเนี่ยในกล้ามเนื้อเรียกว่าไกลโคเจน แล้วก็เก็บไขมัน การขยับร่างกายแต่ละแบบจะใช้แหล่งพลังงานที่ต่างกันแต่ใช้ทั้งคู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายพยายามใช้ไขมันเป็นหลัก แต่ไขมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ช้า ดังนั้นถ้าเราเดินนะคะ เราใช้พลังงานไม่เยอะมากเนี่ยร่างกายก็เลยไปเอาไขมันเนี่ยออกมาใช้เป็นหลัก แล้วก็ใช้พลังงานจากคาร์บเนี่ยน้อยกว่า แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวมากขึ้นเร็วขึ้นเช่นวิ่งค่ะ ร่างกายจะเริ่มใช้พลังงานที่เยอะขึ้น ดังนั้นเขาจึงต้องเปลี่ยนมาใช้คาร์บเป็นหลัก และใช้พลังงานจากไขมันเนี่ยน้อยลง มีการศึกษานะคะบอกว่าการเผาผลาญแบบที่ช่วยลดไขมันรอบเอวได้ดี หรือว่าลดพวกหน้าท้องลดพุงเนี่ยค่ะ คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่นการเดินเร็ว การเต้นแบบหอบนิดๆเนี่ยค่ะ จะช่วยลดไขมันหน้าท้อง ไขมันรอบเอวเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย แต่เราอะค่ะ ไม่ต้องอ้างอิงทฤษฎีอะไรมากมายเนาะ เอาเป็นว่าขยับร่างกายบ่อยๆค่ะ เช่น เราเจอบันไดเนี่ย เราใช้บันไดแทนลิฟต์ เพราะว่าการเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำ แล้วก็มีแรงกดทำให้กระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อแข็งแรงค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบออกกำลังกายแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะทำได้นาน อย่าคิดเยอะ อย่าเลือกเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดเยอะเนี่ยเราจะไม่ได้ทำ เทคนิคข้อที่3 เขม่าพุงเป็นประจำ เป็นเทคนิคพิชิตพุงแบบง่ายสุดๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยค่ะ บุคลิกดีขึ้นด้วย เพราะเวลาเราเขม่าพุงเนี่ยหลังจะยืดตรงทันที เวลาที่เราไปออกกำลังกายมาค่ะ จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่และหลังจะแข็งแรง ทีนี้พอเรามาเขม่าพุงตลอดเวลาเนี่ย ทำบ่อยๆก็จะทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กด้านหน้าเนี่ยแข็งแรงด้วย ทำบ่อยๆนะคะ นั่งเฉยๆนั่งทำงานเนี่ยหน้าท้องแบนได้ นึกได้เมื่อไหร่ก็เขม่าทันทีค่ะ อันนี้จะเป็นการเทรนกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทำบ่อยๆกล้ามเนื้อส่วนนั้นจะแข็งแรงค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเทคนิคนะคะที่พี่กุ้งเอามาฝากเอาไว้ค่ะใครเอาไปทำได้ผลยังไงอย่าลืม คุยให้ฟังด้วยนะคะแล้วตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วนค่ะซึ่งเป็นการบอกในเรื่องของวิธีการกินให้ถูกวิธีแล้วก็การทำ IF แบบถูกวิธีมี coaching ตัวต่อตัวเป็นโบนัสพิเศษให้ด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะพี่กุ้งจะมีสาระดีๆมาบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ